สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูแนตตี้คณิตศาสตร์ป ห้า กันอีกแล้วนะ คลิปที่แล้วได้ดูกันบ้างหรือเปล่า คลิปนี้เราจะมาอธิบายใบกิจกรรมเพิ่มเติมกันอีกนะ ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่เหมือนเดิมนะคะ ในอาทิตย์นี้ครูมีใบกิจกรรมให้นักเรียนทั้งหมดสี่ใบด้วยกัน เราลองไปดูกันนะว่าในอาทิตย์นี้ครูมีใบกิจกรรมอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ใบกิจกรรมแรกของเราเป็นใบกิจกรรมธงประจำกลุ่ม ครูมีตัวอย่างมาให้ดูก็คือธง A และธง B อ่าเรามาดูสถานการณ์ปัญหาของเรา เรามาสร้างธงประจำกลุ่มโดยครูวาดมาให้แล้วหนึ่งเส้นดังนี้ นี่ครูวาดมาให้แล้วหนึ่งเส้น คำสั่งให้นักเรียนลากอีกสองเส้นให้คล้ายกับธง B เราจะลากยังไงให้คล้ายกับธง B ธง B อยู่ตรงไหน ธง B อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะลากยังไงให้มันคล้ายกับธง B ให้เรามาลากอยู่ในธงตรงนี้นะ อันนี้คือธงของพวกเรานะ ให้เราลาก พร้อมทั้งบอกวิธีการวาดลงในใบกิจกรรม อ่า พอเราวาดเสร็จแล้วให้เรามาเขียนอธิบายลงในช่องตรงนี้นะคะ ใบกิจกรรมที่สอง ใบกิจกรรมขนานกันไหมนะ สถานการณ์ปัญหาที่หนึ่งของเรา เส้น A และเส้น B เป็นเส้นขนาน ลองตรวจสอบตามรายการต่อไปนี้ ครูมีคำสั่งให้สองคำสั่งก็คือ คำสั่งที่หนึ่ง ความยาวของเส้น พี คิว และเส้น อาร์ เอส เป็นอย่างไร อ่ะ เรามาดูเส้น พี คิว อยู่ตรงไหน เส้น พี คิว อันนี้คือ P อันนี้คือ Q แสดงว่าเส้น พี คิว อยู่ตรงไหนนะ อ่า อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ต่อมา แล้วเส้น อาร์ เอส ล่ะ เส้น อาร์ เอส R อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ S ล่ะ S อยู่ตรงนี้ แสดงว่าเส้น อาร์ เอส อยู่ตรงไหนนะคะ อ่า อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เรามาดูกันซิว่าความยาวของเส้น พี คิว และ อาร์ เอส ล่ะ มันเป็นอย่างไร ให้เราเขียนอธิบายลงในคำสั่งที่หนึ่งนะ ต่อมาคำสั่งที่สอง เมื่อลากเส้น A และเส้น B ให้ยาวขึ้น เส้นทั้งสองเส้นจะตัดกันหรือไม่ เพราะอะไร อ่า เรามาดูเส้น A กัน เส้น A ตรงไหน A ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่าเส้น A เป็นยังไงคะ เส้น A เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า เส้น A เป็นอย่างนี้ และเส้น B ล่ะ B อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่าเส้น B เป็นยังไง เส้น B ก็ยาวไปอย่างนี้ใช่ไหม เราดูซิว่าเส้น A และเส้น B เนี่ยจะตัดกันหรือไม่เพราะอะไร ให้เราเขียนอธิบายลงในคำสั่งที่สองนะคะ อ่า สถานการณ์ปัญหาที่สอง สถานการณ์ปัญหาที่สอง ลองตรวจสอบตามรายการต่อไปนี้ คำสั่งที่หนึ่ง มุม C มุม D มุม E และมุม S มีขนาดเป็นเท่าใด อ่ะ เรามาดูกันสิ มุม มุม C อยู่ตรงไหน มุม C C อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มุม D ล่ะ อ่า D มุม E E ตรงไหนนะ E และมุม S มุม S อยู่ตรงไหนนะ อ่า มุม S มีขนาดเป็นเท่าใด และสัมพันธ์กันอย่างไร อ่า นักเรียนลองเขียนดูซิว่ามันเป็นยังไงนะ ต่อมาคำสั่งที่สอง เส้นตรง อาร์ เอส ยาวกี่เซนติเมตร อ่า ดูซิ R อยู่ตรงไหนคะ R อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้ว S ล่ะ S อยู่ตรงไหน S อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเส้นตรง อาร์ เอส ล่ะ เป็นยังไง อ่า ดูซิ เป็นยังไงนะ นี้ใช่ไหม อ่า นักเรียนลองวัดดูซิว่ามีความยาวกี่เซนติเมตร ต่อมาใบกิจกรรมสุดท้ายของเราเป็นใบกิจกรรมมาสร้างรางรถไฟกันเถอะ สถานการณ์ปัญหา วันนี้เราจะมาสร้างรางรถไฟโดยที่รางด้านหนึ่งถูกสร้างไปแล้วดังรูป อ่ะ ครูสร้างรางรถไฟด้านหนึ่งให้พวกเราแล้วนะ คำสั่ง จงลากเส้นที่ขนานกับเส้น A พร้อมทั้งอธิบายวิธีการสร้างและอธิบายว่าขนานกันอย่างไร อ่ะ เราลองนึกซิว่ารางรถไฟมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะ แล้วเราลองวาดดูนะคะว่ารางรถไฟเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง และอธิบายว่าขนานกันอย่างไร เขียนลงไปในช่องว่างนะคะ ถ้านักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชื่อเล่นกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ